สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ลุงรวบรวมรถกระบะและรถเข้าไร่เข้าสวน 5 คัน ราคาคนหาอยู่จริง เน้นใช้งานได้จริง พร้อมโอน เครื่องดี ขับไกลได้สบาย เพื่อใครกำลังมองหารถไว้ขนของ เข้าสวน หรือพาคนแก่ไปหาหมอ เดี๋ยวเราจะดูแต่ละคัน พร้อมข้อมูลการใช้งานจริง และผมจะบอกข้อดี ข้อสังเกตให้ด้วยครับ อย่าลืมดูให้จบ และสำคัญที่สุด อย่าโอนเงินก่อนเห็นรถจริงนะครับ
คันแรก D-MAX 2.5 EX ปี 07 กระบะตอนเดียว เครื่องของมันเร็ว เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power ภายในสะอาด ภาษี 69 เอกสารครบพร้อมโอน ขับใช้งานจริง กินน้ำมันประมาณ 9-10 กิโลเมตรต่อลิตร รถคันนี้เหมาะกับคนทำสวน หรือเอาไว้ขนพืชผล เข้าตลาด หรือขนวัสดุในการก่อสร้างก็ยังได้ คนที่เคยใช้ D-MAX จะรู้ว่ามันทนทาน ซ่อมง่าย ศูนย์เยอะทั่วประเทศ ราคาตั้ง 148,000 บาท โทร 061-546-1275 ดูรถที่ด่านช้างสุพรรณบุรี แนะนำว่าควรตรวจเช็คช่วงล่างและน้ำมันเครื่องบ้างเป็นประจำ จะอยู่กับเราได้นานหลายปีเลยครับ และก็อย่าลืมครับ รถเก่าต้องมีใจดูแลเหมือนเพื่อนเก่าๆ รถ D-MAX คันนี้ก็เหมือนเพื่อนที่เชื่อถือได้เลย
คันต่อมา Toyota MIGHTY X ปี 35 เครื่องดีเซล 2L ตัวรถไม่มีผุ คัสซีสวย ราคาเบาๆ แค่ 42,000 บาท เล่มมี ภาษีถึงพค 67 เจ้าของเก่าเสียชีวิต แต่ต่อภาษีได้ปกติ ขับใช้งานจริงประมาณ 10-11 กิโลเมตรต่อลิตร เหมาะกับใครอยากได้รถไว้ขนของ ทำสวน หรือเอาไว้ขับเข้าตลาดทุกวัน รถรุ่นนี้เป็นรุ่นคลาสสิก ใครเคยใช้จะรู้ว่า เครื่องมันเดินเรียบ ทนสุดๆ ดูรถที่ร้านชวนชมการเกษตร กำแพงแสน นครปฐม โทร 082-292-8292 ข้อคิดเล็กๆ เวลาซื้อรถเก่า อย่าดูแค่สีรถ แต่ให้ดูโครงสร้างเครื่องและช่วงล่าง รถดีแบบนี้ ถึงเก่าหน่อย แต่ยังใช้งานได้อีกหลายปี
คันที่ 3 MITSUBISHI STRADA 2.8 ปี 39 ราคา 37,500 บาท รถอยู่เชียงใหม่ โทร 084-169-2246 เครื่องดี ช่วงล่างแน่น เอกสารชุดโอนครบ ภาษีขาดเกินนิดหน่อย ขับจริงกินน้ำมันประมาณ 9-10 กิโลเมตรต่อลิตร คันนี้เหมาะกับคนที่ต้องการรถทำงานจริง ขับขึ้นเขาลงดอย หรือวิ่งในสวนก็สบาย รถรุ่นเก่านี้เวลาซ่อมก็ไม่ยาก อะไหล่หาได้ไม่ยากนัก
ข้อคิดนิดนึง รถเก่าแต่ใจทน ก็เหมือนคนสูงวัยแต่ยังแข็งแรง ดูแลดีๆ อยู่ได้นานครับ
คันต่อมา Isuzu TFR SLX 2.5 ปี 93 ตัวพิเศษครับ ราคา 75,900 บาท ดูรถที่พนัสนิคมชลบุรี โทร 087 537 9436 เครื่องดีเกียร์ไม่หลุด เฟืองท้ายไม่หอน ช่วงล่างแน่น พวงมาลัยพาวเวอร์ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ ยางใหม่ 4 เส้น ขับจริงประมาณ 10 กิโลเมตรต่อลิตร สีมีริ้วรอยบ้างแต่โดยรวมถือว่าสวย รถพร้อมใช้งานได้ทันที รถรุ่นนี้เหมาะกับคนชอบ Isuzu รุ่นเก่า ขับแล้วรู้สึกนิ่งแน่นนั่งสบาย ข้อคิดอีกอย่างเวลาซื้อรถเก่า อย่าลืมเช็คระบบไฟและยาง เพราะเป็นเรื่องสำคัญสำหรับรถที่ใช้ในสวน หรือทางขรุขระ คันสุดท้าย Toyota Mighty X ปี 93 ราคา 59,000 บาท เครื่อง 2L 2,500 cc แอร์เย็น พวงมาลัยธรรมดาแต่ไม่หนัก ขับจริงกินน้ำมันประมาณ 10-11 กิโลเมตรต่อลิตร คัสซีสวยไม่ผุ สีซีดบ้างตามอายุ แต่โดยรวมยังดูดี เหมาะกับขนพืชผล ขนของ หรือพาคนแก่ไปหาหมอ ดูรถได้ที่จังหวัดอ่างทอง โทร 061 704 7650 หรือ 080 503 2956 ข้อคิดเล็กๆ รถเก่าไม่ต้องสวยมาก แค่ใช้ได้ตรงจุด ใช้งานปลอดภัยก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ ครบทั้ง 5 คันแล้วครับ รถทุกคันใช้งานได้จริง เข้าไร่เข้าสวนได้ทันที เน้นเครื่องดีพร้อมขับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง เพื่อไม่พลาดคลิปรวมรถดีๆ และสำคัญที่สุด อย่าโอนเงินก่อนเห็นรถจริง หรือเซ็นเอกสารที่ขนส่ง เจอกันคลิปหน้าครับ